ดีใจจังค่ะ คุณสามีเซอร์ไพรส์ช่วงบ่าย ตัวถึงไม่ได้อยู่ใกล้ แต่ก็ส่งดอกไม้ช่อใหญ่มาให้นะคะ อยากให้ดูดอกไม้ของดอกช่อใหญ่มากค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ <laughs> สวยมาก อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ น่าจะเป็นเบญจมาศใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เป็นดอกไม้สดเลยนะคะ แล้วก็จะมี น่าจะเป็นคาร์เนชั่นไหม หรือทิวลิป เอไม่แน่ใจนะคะ เพราะที่นี่เมืองหนาวนะคะ นี่ขนาดใบของกุหลาบนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ใหญ่กันขนาดนี้เลย <laughs> ค่ะ แล้วก็มีดอกสวยๆ นี้ค่ะ จัดช่อใหญ่มาก ขอบคุณมาก ก็ได้ทุกปี ก็ขอบคุณจริงๆ ก็ดีใจค่ะ <laughs> ปลื้มปริ่ม ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย